ครับ วันนี้จะพามาหาเขียด เขียดเล็ก เขียดน้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ว่าจะได้เยอะหรือเปล่า มาลุ้นดูนะครับ มีลูกสมุนมาด้วยนะครับวันนี้ คือเจ้าอะไร เจ้าเสือบ่
เจ้ากาฟิล
เจ้ากาฟิลนะครับ ตัวแรก ตัวที่สองก็คือ
แพนด้า
แพนด้านะครับ เป็นตัวเมีย เพศเมีย ตัวสาม ตัวสามก็คือสาวกล้วย ที่ไปกับเราเมื่อกลางวันนะครับ
ดูดู เจ้าเสือ เจ้ากาฟิลก็ได้
นี่นี่ เบิ้งนี่ หมานตั้งแต่น้อยพี่น้อง บ่แม่นควัดหนูควัดแลนได้ ควัดเขียดน้อยพี่น้อง <laughs> บ่แม่นควัดหนูเด้อ ควัดเขียด นี่นี่ ไป เดี๋ยวเราไปดูเขียดนะครับ ว่าจะเห็นหรือว่า ได้พอจำแล้ว
ได้พอจำแล้วนะคะ
โอ้ย ลักเขียด
ก็ดองนั่นแหละ
เขียดน้อยพี่น้อง นี่นี่นี่ เขียดน้อย เขียดน้อย มีใครเห็นบ่ จับ นี่เขียด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโห มันจะเลาะเพราะนั่น
แมวก็มาด้วยนะครับ แมว
ไม่ใช่หมาเด้อตัวนี้
ไม่ใช่หมาเด้อ แต่ว่าเกือบเท่าหมาด้วยแหละ ไป
ไปทุกที่
ไปทุกที่นะครับ เจ้ากาฟิล
ถ้ามันไปไล่ได้เดี๋ยวมันคงไปด้วย
ใช่ บ่นไปแมวก็เด้อ
เราต้องใช้ไม้เขี่ยด้วยค่ะเด้อ
ใช่
ถ้าใช้มืออันตราย
อันตรายนะครับ กลางคืนต้องใช้ไม้เขี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับครับ เขียดน้อย โอ้ ออกหมดแล้ว ออกหมดแล้ว เห็นอยู่ เห็นอยู่ ขวดเราต้องเจาะรูนะครับ เพราะว่ากันมันตาย กันเขียดนะครับ กันเขียดเสียชีวิต เพราะว่ารูหายใจ มันต้องมี
แล้วก็เวลาล้างน้ำจะได้สบาย
ใช่เนาะ หั่น เห็นบ่ในฮูนี่พี่น้อง เขียดน้อย จับ <laughs> ไป ไป ไป
เขียดนา
ใส่ ใส่ ใส่
เขียดนาน้อย
นี่เขียดนาพี่น้อง เขียดนาก็เอา
เอานะคะ
ใส่ อันนี้เขียดน้อย
เขียดน้อย
วันนี้เราไปกลางวันไม่พอ เรามากลางคืนด้วยนะครับ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน นู่นนู่นนู่น ดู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  เจ้าแพนด้า <laughs> อยากจับกับเจ้าของด้วย เจ้าแพนด้านะครับ
กาฟิวกลับแล้วเหรอ
ยังอยู่ข้างบน เดี๋ยวข้างบนนั่นแหละ กาฟิว ดูความน่ารักนะครับ กลางวันก็ไป กลางคืนก็ไปด้วยนะครับ
ดูความอ้วน <laughs> คือหมูนี่
เอาไหม เอาไหม ดูหาง ดูหาง ไล่หนูไม่ไล่นะครับ ไล่เขียด ช่วยเจ้าของ
ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เห็นปะ ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวคอยดูอีกครั้งนะครับ
นู่น นึกว่า
ก็ได้ประมาณแค่นี้นะครับ ก็
นี่ค่ะ
หาพอได้กินนะครับ
เนาะ
อาหารเช้า อาหารแลง
อาหารเย็นนะคะ เพราะว่าตอนเช้าแกงไม่ได้ มันจะหัก
ก็ได้เยอะอยู่ ต้องเอาไว้ให้มันขี้ออกก่อน
ใช่
ขี้ดินนะครับ พวกขี้โคลนที่มันกินเข้าไปนะครับ ต้องให้มันล้างออกให้หมดก่อนเนาะ
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ
นะคะนี่
นี่
สมุนทั้งสามตัวนะคะ
สมุนทั้งสาม แมวตัวหนึ่งหมาสองนะครับ
นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีครับ